วัฒน์ก็อาการดีขึ้นเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็คงพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่ให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับภาพนี้ผมคิดว่ามันมันมันมีความสมบูรณ์
ค่ะ
เกือบทุกด้านนะครับถ้าดูทั้งองค์ประกอบของภาพนะครับสีสัน
อืม
ที่สำคัญคือสีหน้าของ บุคคลทั้งหลายที่เป็นผู้โดยสารเรือลำนี้นะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็นภาพที่สอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงนั้นมาก
ค่ะ
ช่วงนั้นมันมีอย่างที่รู้กันนะครับว่ารถติดมากเลย ตอนเช้าเนี่ยการโดยสารเรือหางยาวไปทำงานและกลับจากที่ทำงานกลับบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกอันหนึ่งแต่ก็โชคร้ายเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุทางเรือที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
ค่ะ อืม
คือเนื่องจากดูสิครับเรือลำนี้มันไม่ควรจะมีผู้โดยสารยืน
ค่ะ
เป็นเป็นกาบเรือแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยมันเรื่องปกติไปโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบาดเจ็บก็มีสูงมาก
ค่ะ
ผมจำได้ว่าเป็นเรื่องที่ตอนนั้นผมเป็นบรรณาธิการอยู่ที่เนชั่นนะครับก็ได้ประชุมกันและวางแผนกันก็
ค่ะ
ต้องกึ่งบังคับให้ช่างภาพตื่นเช้าหน่อยละ
ต้องบังคับด้วย
<laughs> ก็คุยเล่นกันว่าช่างภาพชอบนอนดึกนี่ใช่ไหมบอกไม่ได้ถ้าจะจะได้ภาพดีๆต้องตื่นเช้า
อืม
ต้องไปเนี่ยต้องไปดักที่ท่าเรือหรือว่าตรงริมคลองเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คุณชัยวัฒน์ก็ถูกมอบหมายไปทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งก็ก็ได้ภาพที่ดีมาก
ค่ะ
นะครับ
และได้รางวัลด้วยภาพนี้นะคะทีนี้พูดถึงคอนเซ็ปต์ของคำว่าเพื่อนกันนิดนึงแล้วกันนะคะเพื่อนในในสังคมโลกอาจจะไม่ใช่เฉพาะเพื่อนกับคนในวิชาชีพเดียวกันเท่านั้นในสังคมเราสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้จำเป็นมากแค่ไหนกับคำว่าเพื่อนหรือน้ำใจที่ต้องเกิดขึ้นคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าสำคัญมากเพราะว่าในสังคมไทยที่ เราต้องการ การพึ่งพาการช่วยเหลือความเข้าใจนะครับ ผมว่าการมีเพื่อนที่เข้าใจใน ความคิดนะครับเข้าใจอุดมการณ์โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเนี่ย เพื่อนทางด้านความคิดมันสำคัญมากนะครับเพราะว่าการทำให้สื่อสารมวลชนเนี่ยมันต้องต่อสู้มันต้องผลักดัน อะไรหลายๆอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นการจะทำโดยลำพังเนี่ยมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถที่จะมีเพื่อนมีคนที่มีความคิดคล้ายๆกันแล้วก็เห็นคุณค่าของการต่อสู้ ให้กับสังคมในเรื่องที่ดีๆด้วยกันเนี่ยมันสามารถผลักดันและทำให้มันเกิดขึ้นได้ ก็ดีใจที่ เพื่อนๆช่างภาพด้วยกันเองเนี่ยเห็นความสำคัญของช่างภาพ โดยเฉพาะช่างภาพที่ต้องประสบปัญหาเหมือนที่คุณชัยวัฒน์นะครับที่บาดเจ็บจากการทำหน้าที่เนี่ยที่เป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทยเพราะว่าสังคมไทยคนที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าคนทั่วๆไปแต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนไปในในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทำไมทำมาอาชีพสื่อมวลชนกลับกลายเป็นอาชีพที่อันตรายมากเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะครับแต่ไปต่างจังหวัดอย่างโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่สื่อมวลชนที่นั่นจะจะต้องประสบปัญหาถึงถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยมันมีสูงมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่คนในวงการสื่อมวลชน แสดงความเป็นห่วงใยเพื่อนๆด้วยกันเองในวงการเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
คุณผู้ชมคะดิฉันแอบมาดูภาพถ่ายนะคะแล้วก็เห็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งค่ะยืนมองอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุยกันหน่อยดีกว่านะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนะคะวันนี้มาในฐานะของ
ประธานมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยครับ
โอ้ ยืนจ้องภาพนี้นานนี่หมายความว่าชอบที่สุดแล้วฮะภาพนี้
คือ มันฟ้องด้วยภาพอะ
อืม
นะครับ มันเป็นภาพของความเดือดร้อน
ค่ะ
เป็นภาพของน้ำใจ นะครับ
ค่ะ
คือภาพบางภาพเนี่ยทำให้เราเห็นว่า คนไทยต้องรักกันอะ เวลาอย่างอย่างสมมุติเนี่ยมีมีอุทกภัยเกิดขึ้น ในวิกฤตอย่างเงี้ย แต่มันก็ทำให้เห็นว่า เวลาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วในที่สุดคนไทยก็รักกัน
ค่ะ
น้ำใจไม่ได้ไปไหน เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนยามยาก
มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ของคำว่าเพื่อนได้อย่างดีด้วยในช่วงเวลานี้
ผมว่าฮะยกตัวอย่างเนี่ยภาพเนี่ยผมนึกถึงภาพน้ำท่วมที่โคราช และคนโคราชก็ขึ้นป้ายใหญ่เลย คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็จัดงานกันหน้าย่าโม แล้วก็ได้เงินคืนหนึ่งสามสิบกว่าล้าน
โอ้โห
จากพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วหลวงพ่อคูณท่านอุตส่าห์มาจากวัดบ้านไร่สามทุ่มมีผ้าห่มต้องสองสามชั้นหนาวเพื่อจะมาบริจาคเงินก้อนแรกหนึ่งล้านบาทและคนโคราชหลายๆหมื่นอยู่หน้าย่าโมแล้วก็มาบริจาคเงินกันคนละห้าบาทสิบบาทได้เงินสามสิบกว่าล้านไปช่วยภัยน้ำท่วม
ค่ะ อืม
คือคือผมว่าแค่ภาพอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่แบบ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีในสังคมอะ
ค่ะ
นะแล้วก็เหมือนกับภาพเป็นสื่อกลางทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คนไทย
ค่ะ
นี่นี่คือความรู้สึกว่าชอบชอบ
สองภาพนี้นะคะเอาสุดท้ายนะคะว่าเพื่อนกับสังคมไทยตอนนี้มันมีความจำเป็นต้องเยียวยากันขนาดไหนคะ
ได้ ผมว่าวันนี้ เราต้องการเพื่อนแท้
อืม
นะครับคือเราต้องการเพื่อนแท้เพื่อนแท้คือเพื่อนที่พร้อมที่จะเสียสละให้เพื่อน
ค่ะ
นะอย่างอย่างบ้านเมืองเราวันนี้ทุกคนก็เห็นปัญหา แต่ทุกคนเสียสละถึงจุดหนึ่งแล้วอย่างที่จะยอมถอยในสิ่งที่ตนเองคิดและเพื่อให้ส่วนรวมได้อะนะครับ
อันนั้นสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดฉะนั้นเนี่ย ผมชอบนะครับผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยอย่างท่านจอมพลสฤษดิ์เนี่ย ท่านเคยพูด กับที่ปรึกษาท่านท่านหนึ่ง ท่านถามที่ปรึกษาท่านว่าคุณมีเพื่อนกี่คน แล้วท่านปรึกษาท่านก็บอกมีกี่คนกี่คนท่านจอมพลสฤษดิ์บอกผมไม่ต้องการมีเพื่อนมากอะแต่ผมขอมีเพื่อนแท้คนเดียวก็พอในชีวิต
คุณผู้ชมคะ คุ้นๆอีกแล้วค่ะ ชายหนุ่มคนนี้กำลังยืนมองภาพอยู่ไปดูนะคะว่าเขามองภาพอะไรกัน โอ้โห คุณกนกนี่เอง สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกันนะ
<laughs> จิ๊บ
<laughs> อ้าวดูภาพอะไรอยู่เนี่ย มีนกนางนวลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือแบบรูปนี้ รูปนี้ไม่น่าเชื่อว่าแบบ จะถ่ายได้ขนาดนี้
อืม
ท่านผู้ชมดูนะฮะ เป็นเป็นภาพตอนที่น้องคนนี้กำลังป้อนอาหาร แล้วนกตัวนี้มาแบบ คือคือ position เนี่ยได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะคือองค์ประกอบทางภาพเนี่ยได้หมดเลยคือไม่ได้มาตัวเดียวแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่เด่นใช่ไหมแล้วโฟกัสเนี่ยมาโป๊ะพอดีเลยตรงนิ้วตรงตรงอาหารแล้วก็ตรงปากเขาอะ
ค่ะ
ผมดูตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ยนี่ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกป่ะวะเนี่ย
หรือภาพวาด
เออหรือภาพวาด คือ ดูสิฮะแล้วโฟกัสชัดเป๊ะพอดีเลยถามคุณเจ้าคุณเจ้าบอกนี่แหละ เนี่ยคือเสน่ห์ของภาพถ่ายคือเสน่ห์ของภาพนิ่งมัน real time นะฮะ คือให้ช่างภาพคนนี้ไปถ่ายแบบนี้อีกเนี่ยนะ ก็อาจจะไม่ได้อีกแล้วนะ
ไม่ใช่อาจจะละค่ะคงจะไม่ได้แน่ๆ
เออ คงจะไม่ได้แน่ๆเพิ่มเผลอครั้งเดียวในชีวิตของเขาอ่ะ
ใช่
ที่จะได้ถ่ายภาพแบบเนี้ยดูดิฮะ โป๊ะพอดีเลยดูดิ แล้วนกก็แบบโอ้โหอ้าปาก แล้วก็แบบ ตาเตอแบบโอ้โหได้หมดเลยอ่ะ
ค่ะอ่ะทีนี้เดินดูทั้งงานแล้วเนี่ยนะคะเอาคอนเซปต์ของความว่าเพื่อนเพื่อเพื่อนเนี่ยคำว่าเพื่อนหน่อยคำว่าเพื่อนกับสังคมไทยตอนนี้มันจำเป็นมันสำคัญมากแค่ไหนคะ
เออ เออมาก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 ๆนะเพราะว่ามันเป็นคือความจริงเนี่ยคำว่าเพื่อนเนี่ยมันเป็น มันเป็นสัมพันธภาพพื้นฐานของมนุษย์เลยนะ
นี่ดูชื่อ
ใช่ สัมพันธภาพเฮ้ย มันเป็นสัมพันธภาพพื้นฐานของมนุษย์นะ
ชื่อรูป อ่า
ใช่ไหมฮะคือคือแต่ละบ้านเนี่ย ก็ต้องรู้จักกับอีกบ้านอื่นใช่ไหมเราไปโรงเรียนเราก็ต้องรู้จักเพื่อน แล้วก็เอ่อระหว่างเมืองก็ต้องรู้จักคือระหว่างหมู่บ้านก็ต้องรู้จักหมู่บ้านระหว่างเมืองต้องรู้จักเมืองระหว่างประเทศก็ต้องรู้จักระหว่างประเทศมันมาจากเพื่อนอย่างเดียวนะ คำว่าเพื่อนเนี่ยมันเท่ากันใช่ไหม
ค่ะ
มันมันเท่ากันประเทศประเทศเราเนี่ย รู้จักกับอีกประเทศหนึ่งประเทศนั้นอาจจะมีตัวเลข จี ดี พี สูงสูงอาจจะร่ำรวย เราอาจจะสู้เขาไม่ได้เราอาจจะเป็นประเทศโลกที่สามแต่ได้กับคบกันแบบเพื่อนแล้วเนี่ยมันเท่ากัน ใช่ไหมมันเท่ากันฉะนั้นสำสำคัญมากเหมือนกันเนี่ยสมมติเราอยู่ในซอยในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้มีบ้านนะบ้านทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวแบบมีสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟ แต่ความเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย มันก็คือเพื่อน ใช่ไหมมันไม่มีว่าหลังใหญ่หลังเล็กมันคือเพื่อน
สำคัญที่สุดแล้ว
สำคัญมาก พูดดีจังเลยขนลุก
โอ้โห คุณผู้ชมคะที่ฉันดูภาพนี้นะคะเพื่อวันใหม่อยู่กับพี่จิรนันท์พิษปรีชานะคะบอกว่าชอบภาพนี้ที่สุดทำไมถึงชอบภาพนี้คะ
อ๋อ ก็คือเอ่อทางพวกเรานะคะกลุ่มสหภาพเนี่ยช่วยมาจัดนิทรรศการมาติดตั้งแต่ผลงานเป็นของช่างภาพเพื่อนช่วยเพื่อนช่างภาพสื่อมวลชนทีนี้พี่เป็นคนตั้งชื่อภาพ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ไม่ช่วยกันสามคนนะกับคุณธีรภาพโลหิตกุลแล้วก็
อ๋อ
คุณสุเจนจากนิตยสารสารคดีช่วยกันตั้งชื่อภาพเพราะว่าช่างภาพที่มีผลงานเนี่ยเขาไม่ถนัดเรื่องการใช้ถ้อยคำค่ะแล้วระหว่างที่ตั้งชื่อภาพอยู่เนี่ยก็จะเห็นรูปที่มีพี่น้องชาวมุสลิมนะคะถ่ายออกมาอย่างสวยงาม หลายรูปซึ่งเป็นภาพประทับใจที่ทำให้ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะการก่อการร้ายดินแดนมิคสัญญีอันตรายอะไรต่ออะไรมันลบออกไปจากความรู้สึกเลยนะเพราะก็คือมองเห็นว่าอย่างศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาแห่งสันติธรรมนะคะแล้วภาพนี้ตั้งชื่อว่า
เพื่อวันใหม่
เพื่อวันใหม่ก็เพราะพระอาทิตย์ดวงโตเนี่ยกำลังรุ่งอรุณสู่ขอบฟ้าเพราะฉะนั้นการทำละหมาดหรือว่าตั้งจิตสงบนะก็คือสันติภาพของในยามรุ่งอรุณนั่นเอง
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วรูปนี้ก็ชอบเพราะว่าเขาปิดตาหมดนะแต่ดูดู
แววตา
ดูแววตาก็รู้ว่ากำลังยิ้มใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสีดำนะจะเป็นสีแห่งความลึกลับหรือน่ากลัวแต่พอเห็นตาของหนูน้อยคนนี้เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเขามีไมตรีจิตเขาอารมณ์ดีแล้วก็เออก็เลยตั้งชื่อว่ารอยยิ้มในแววตา
ค่ะลึกซึ้งมากนะคะ
ค่ะ
อ่ะความหมายของคำว่าเพื่อนหน่อยนะคะเรามาในงานนี้คำว่าเพื่อนกับสังคมไทยนะวันนี้มองว่าไม่มีความจำเป็นมากขนาดไหนคะ
อ๋อในในยุคที่มีการสื่อสาร social network อะไรเยอะแยะเนี่ย ใครมาเจอกันออนไลน์ก็เรียกว่าเพื่อนอย่าง add friends list อะไรอย่างเงี้ยนะทั้งนี้ไม่ได้รู้จักรู้ใจอะไรกันเลยไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคำความหมายของคำว่าเพื่อนเนี่ยจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะหรือว่าการประกวดภาพที่ผ่านมาเนี่ยหัวข้อเพื่อนแท้มีบริษัทหนึ่งจัดนะแล้วก็จะมีคนไปถ่ายมือถือ
อืม
หรือว่าอะไรกล้องถ่ายรูปหรือบางคนถ่ายแม้กระทั่งแบงค์ธนบัตร เพราะความรู้สึกเกี่ยวกับคำว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยจะไม่มีสิ่งเหล่านี้โผล่มาเป็นอันขาดเพราะมันชัดเจนมากเลยว่าเพื่อนคือคนที่รู้จักรู้ใจคอยช่วยเหลือ กันและกันในยามที่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วนิทรรศการชุดนี้เนี่ยก็จะ คืนสู่ความหมายของคำว่าเพื่อนตรงนั้นนะเพื่อนร่วมวิชาชีพเพื่อนร่วมวงการและกระทั่งเพื่อนส่วนตัว นะที่ทำงานด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพราะว่า ผู้สื่อข่าวกลุ่มนี้ช่างภาพสื่อมวลชนนะ รวมตัวกันจัดนิทรรศการขึ้นมาเองเพื่อจะแค่ว่ารณรงค์ ให้สร้างสำนึกให้คนทั่วไปมองเห็นบทบาทของช่างภาพสื่อมวลชนด้วยและขณะเดียวกันก็หารายได้เพื่อจะไปช่วย ช่างภาพที่ได้รับบาดเจ็บ ค่ะอันนี้ก็เป็นการช่วยหลายๆทางอ่ะส่วนพวกเราไม่ได้รับบาดเจ็บเราก็มีหน้าที่ช่วยสนับสนุนใช่
ค่ะ ช่วยเพื่อนอยู่ดีนะคะ ทำไมเราถึงมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่อย่างงานนี้เป็นตัวอย่างของงานงานหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของทั้งชีวิตนะคะความจำเป็นของการช่วยเหลือกันนะเวลานี้ที่คนไทยยังคงขาดกันอยู่เนี่ยคุณแม่ว่ามันมันจำเป็นมากแค่ไหน
มีความจำเป็นมากแม่เชื่อว่าเพื่อนมีค่าเมื่อปัญหาเกิด
ค่ะ
ถ้าสังคมไทยยังมีปัญหาสังคมนี้ยังต้องมีคำว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นการเกื้อกูลกันการเคารพกันในสิ่งที่มันมี สิ่งที่มีที่เป็นที่ต่างกันอย่างไม่เกลียดกันเนี่ยแหละคือการเกื้อกูลของคำว่าเพื่อนจริงไหมเรามีเราเป็นไม่เหมือนกันแม่ก็เป็นอย่างหนึ่งคุณก็เป็นอย่างหนึ่งท่านที่กำลังดูอยู่ทั้งบ้านก็เป็นอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่มีที่เป็นที่ไม่เหมือนกันแต่มันมีคำว่าเพื่อนไง มันมีความไม่เกลียดชังมันมีความเกื้อกูลมันพร้อมที่จะเป็นผู้ให้มันเห็นคุณค่ากับคำว่าการเข้าใจในความทุกข์ของคนหนึ่งคนแล้วเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์แล้วเราก็ช่วยกันที่จะไม่เดินข้ามคนที่กำลังล้มอะค่ะ
ค่ะค่ะสุดท้ายนะคะฝันอยากจะให้บ้านเราณวันนี้เป็นยังไงต่อไปบ้าง
จ้ะ แม่ไม่ฝันได้ไหมแม่ลืมตาจริงๆเลย
เอาของจริงเลยแล้วกันค่ะ
เพราะฝันเนี่ยมัวแต่หลับตาอยู่เอาลืมตาเลยที่จะอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็นและไม่เป็นทุกข์ แล้วเราก็มาช่วยกันลืมตา
ค่ะ
ในท่ามกลางความจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นโลกมันยังไม่ได้มืดอย่างที่เราคิดหรอกนี่คือศิลปะที่เราควรจะต้องช่วยกันพัฒนาสติปัญญาของเราที่จะอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็นและไม่เป็นทุกข์ค่ะ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
คำว่าเพื่อนคือจริงๆแล้วมัน มันมี นัยยะที่แบบซ่อนแอบแฝงอยู่เยอะอย่าง